ก็หนึ่งวันนะคะ อยู่ร้านกับดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะปลดหนี้นะคะปลดหนี้ยันนะมหาเศรษฐี ขอฟังราคาก่อนได้ไหม
แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าอ่ะให้พี่พี เอฟ ซี ชมก่อนเลย ศิวลีค่ะพี่พี เอฟ ซี ศิวลีสี่เหลี่ยม เก็บมานานแล้วหรือยังคะ
เก็บมานาน
กี่ปีได้คะ
ประมาณเกือบสองปีแล้วครับ
เกือบสองปี รวมสองรายการนี้นะคะ จบกันที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ปิดตายันดวงเล็กค่ะ เนื้อผงทูบนะคะจำนวนการสร้างเพียง สองพัน องค์เท่านั้นปลุกเสกสามปีสามไตรมาสอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตเริ่มแกะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะรอดหรือจะล่วงเพราะว่า สวัสดีค่ะ วันนี้เอาพระอะไรมาให้ชมคะ
ปลดหนี้
ปลดหนี้นะคะปลดหนี้ยันนะมหาเศรษฐี ขอฟังราคาก่อนได้ไหม
แปดหมื่นห้า
แปดหมื่นห้าอ่ะให้พี่พี เอฟ ซี ชมก่อนเลย เดี๋ยวดาขออนุญาตลงกล้องนะคะ พระเก็บไว้นานแล้วหรือยังคะพี่
ก็องค์นี้ เห็นเขาเก็บมานาน
อ๋อเก็บมานานแล้ว
ที่ผมเจอก็สามสามปี
สามปี
ของ
พระอาจจะบางนิดนึงนะคะ เพราะว่าเกิดจาก พระบางหนานะคะ เวลาอยู่ในเลี่ยมเนี่ยวิธีการดูเนี่ย จอเนี่ยจอที่เรามองเข้าไปเนี่ยจะลึก ลึกนั่นแปลว่าพระบาง ถ้าหนาดูขอบบนขอบล่างเราก็จะรู้เลยว่าพระหนาหรือบางนะคะ แบบนี้คือบาง อ่ะเราดูข้างหลังเราจะรู้เลย ว่าบางกว่ากัน ราคา เน็ตเน็ตได้เท่าไหร่
เขาฝากมา
ฝากมาอีกที
ผมก็บวกนิดหน่อย
เอางี้ดามีราคาในใจแล้วแหละเพราะพระค่อนข้างที่จะบางหน่อย แปดหมื่น น่าจะได้ เพราะว่าทองถือว่าก็โอเค แต่จุดที่ติเลยก็คือความหนาบาง แต่โดยรวมเป็นธรรมชาตินะคะพระหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงมีหนามีบางปกติค่ะ พี่เบิ้ลลดให้น้องดาได้เท่าไหร่ แปดหมื่นไหวไหม
แปด แปดหมื่นสองได้ไหม
ไหวแปดหมื่นจริงๆ ถ้าได้ขยับสองพันให้อยู่แล้วค่ะ
พอได้ค่าน้ำมันเติม ครับ
เอางี้ให้ค่าน้ำมันพี่เบิ้ลพันหนึ่ง แปดหมื่นหนึ่ง
โอเคครับ
อ่ะโอเคจบนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวโอนเงินให้เลยรับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ โอ้โห ศิวลีค่ะ พี่พี เอฟ ซี ศิวลีสี่เหลี่ยม เก็บมานานแล้วหรือยังคะ
เก็บมานาน
กี่ปีได้คะ
ประมาณเกือบสองปีแล้วครับ
เกือบสองปี อ่าเดี๋ยวดาวขออนุญาตลงกล้องนะคะ เพราะดูจากในรูปอะสีจะเข้มมากเลย รูปสตู แต่องค์จริงก็ถือว่าเรียบร้อยดีนะคะไม่มีกระเพาะอะไรด้านหลังยันตรีคมชัด คุณพี่เปิดราคาเท่าไหร่คะ
เปิดได้ แสนสี่
แสนสี่ไม่น่าไหว ตลับประมาณกี่กรัมคะ
สิบสองกรัม
สิบสองกรัม สิบสองกรัมก็ราวๆสองหมื่นเนาะอ่ะตีหยาบๆสองหมื่นอ่ะ พระก็โอเคนะคะ สิวลีเนี่ยมีตะกรุดหนึ่งดอกทุกองค์มีหน้ามีตา ราคาที่ดาแจ้งไปอ่ะ ในเฟซอ่ะน่าจะอยู่ราวๆหมื่นสองบวกลบ
สักสามเลยหนึ่งสาม
แสนสามอาจจะไม่ไหวนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยนะคะพระศิวลีเนี่ยความเข้ม ความซีดขององค์พระเนี่ยมีผลกับราคาเป็นหลักเข้มเข้มที่อาจจะขายได้ถึงแสนสามแสนห้า แต่พอ พระเนี่ย มีความไม่ เขาเรียกว่าน้ำตาลปี๊บมากราคาก็อยู่อยู่ในเรทราคากลางพระสวยนะคะแต่ก็จะเรทอยู่ในราคากลางเอาเป็นว่าดาขอแสนสองจบไหม
ครับ Okay. สองห้าเลยครับ
ไหวแสนสองก็แพงแล้วนะตกพระหนึ่งแสนเพราะตอนนี้บางท่านนะคะขายกันอยู่แค่เก้าหมื่นบวกลบถ้าดาซื้อราคานี้ดาบอกเลยสูงแล้ว
ครับ อีกสักหน่อยได้ไหมคุณดา
เพราะเห็นคุณพี่มาไกลมาจากไหนนะคะ
มาจากเอ่อโน่นเลยครับไอ้บางปะกง
บางปะกงแล้วมีเก็บองค์เดียวเหรอคะ
มี
อ่ะเอามาชมเลย อ๋อมีสามเหลี่ยมใบลาน
ครับ
สาม
อันนี้คุณดาได้เช่าไหมครับจะเป็น
หลวงพ่ออื่นใช่ไหมคะหลวงพ่ออื่นยังค่ะ สามเหลี่ยมเปิดเท่าไหร่คะ
อ่า
จะมีกระเทาะด้านหัวหน่อย
หมื่น
กระเทาะด้านบนตรงนี้เยอะเหมือนกัน รุ่นนี้นะคะชื่อว่าสามเหลี่ยมนะคะขาโต๊ะเนื้อใบลานนะคะจัดสร้างขึ้นปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะไม่มีตะกรุดนะคะถ้ามีตะกรุดก็จะจัดสร้างขึ้นปีสองห้า หนึ่งเก้า อ่ะเดี๋ยวดาขออนุญาตลงกล้องด้านหลังนะคะแต่พระแท้ดูง่าย ราคาลดหย่อนเต็มที่ได้เท่าไหร่คะ
อืม ดาได้เท่าไหร่
เจ็ดพันนะคะ
แปด
อ่ะโอเคให้พี่เขาแปดพันเท่ากับว่ารวมสองรายการนี้นะคะจบกันที่
ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะก็เดี๋ยวจะการโอนเงินให้เลยวันนี้ขอบคุณค่ะ ก็ ลูกค้านะคะ นำมาปล่อยอีกหนึ่งองค์นะคะเดี๋ยวเรามาแกะเลย แกะพระอีกแล้ว ปิดตายันดวงเล็กค่ะ เนื้อผงธูปนะคะจำนวนการสร้างเพียง สองพัน องค์เท่านั้นปลุกเสกสามปีสามไตรมาสอ่ะเดี๋ยวดาขออนุญาตเริ่มแกะเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าจะรอดหรือจะร่วงเพราะว่าองค์นี้จุดเขาเลยคือด้านข้างเขามีขอบน้ำยาพลาสติกหลายจุดนะคะก็เดี๋ยวต้องมาดูเพราะว่าผงธูปเนื้อค่อนข้างที่จะอ่อนค่ะ เริ่มเลยนะคะ มีพี่ๆหลายคนบอกว่าทำไมไม่ใช้เป็นปืนยิงดาบอกเลยว่าปืนยิงบางทีมีความแรงมากเกินไปนะคะดาถนัดใช้เป็นไฟแช็กมากกว่า เปิดอากาศให้เข้าไปก่อนนะคะ แบบนี้นะคะและในลำดับต่อไปก็ค่อยๆไล่ขึ้นไปตามขอบที่จับเลี่ยมมานะคะ การเลี่ยมปัจจุบันนี้นะคะก็จะเป็นพลาสติกที่ไม่ได้หนาเหมือนสมัยก่อนการแกะก็ค่อนข้างที่จะง่าย นี่นะคะเปิดขึ้นอย่างนี้ ไม่ต้องรีบนะคะเหมือนที่ดาเคยแจ้งช้าๆ และผงธูปเนี่ยจะไฟแรงมากไม่ได้เดี๋ยวดาดาเบาลงหน่อย ค่อยๆไล่ไปนะคะผงธูปเนี่ยจะมีคราบแป้งหน้าหลังค่อนข้างที่จะเยอะเป็นคราบแป้งรองพิมพ์ อย่างนั้นต้องระวังอย่างมากเลยนะคะเพราะว่าความร้อนเนี่ย ทำให้คราบแป้งดำได้ ค่อยๆแกะไปเรื่อยๆค่ะ น้ำยาพลาสติกที่อยู่ด้านในนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะมีผลอะไรกับพระนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ มันไม่ได้โดนเนื้อพระเลยนะคะแกะได้ง่ายๆสบายๆค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาครึ่งทางแล้ว จะเสร็จแล้วค่ะ รอบนี้น่าจะได้แล้วนะคะ ปึ๊บ ออกมาเรียบร้อยค่ะ ผงธูป แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้นะคะก็หนึ่งวันนะคะอยู่ร้านกับดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็ซื้อพระ ปล่อยพระแล้วก็แกะพระนะคะก็ถ้ามีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะมาที่นี่ได้เลยค่ะยินดีรับใช้นะคะ ค่ะก็เป็นที่เรียบร้อยนะคะเพียงมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะคะส่งรูปมาชมทางไลน์ค่ะ แอท ดี เอ็ม ดี เอ็ม นะคะเปลี่ยนพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเป็นเงินสดนะคะได้ที่นี่เลยนะคะดาเปิดร้านนะคะสาขาเดียวนะคะไอคอนสยามนะคะชั้น ug ค่ะโทรมาได้เลยถ้าสายด่วนนะคะศูนย์ แปด สอง เจ็ด เก้า สี่ แปด หก เก้า เก้าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะของคุณนะคะไม่ว่าจะอยู่บนหิ้งหรือเป็นของเพื่อนของญาตินำมาปล่อยดาได้เลยยินดีรับใช้ทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ